สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมวิธีการ เลี่ยมเลนขนมชั้นนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็เป็นแผ่นอะคริลิกสามแผ่นนะครับ อันนี้จะเป็นแกนกลางนะครับผมได้มาจากองค์พระนะครับ ส่วนแผ่นประกบนะครับผมผมจะวาดนะครับ ให้ใหญ่กว่าองค์พระประมาณสองมิลนะครับผม แกนที่เราจะมาประกบนะครับ จะใช้เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ตามใจชอบนะครับผม หลังจากที่แต่งนะครับ ได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะมาขัดกระดาษทรายนะครับผมให้ด้านในเรียบเนียนนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการปาดน้ำยาเอานะครับ ผมให้ด้านใน เงางามสวยใสนะครับผม นี่นะครับ ทั้งสามชิ้นเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเข้าแกนกลางตามปกตินะครับผม แล้วก็นำบล็อกตัวเมียนะครับ มาตึงแกนไว้ให้เรียบตรงนะครับ เพื่อสะดวกในการเดินน้ำยานะครับ หลังจากนั้นนะครับนำแผ่นมาประกบนะครับ เพื่อเดินน้ำยานะครับ อันนี้นะครับที่ผมบอกว่าแต่งเผื่อไว้ประมาณสองมิลนะครับ เพราะว่า เวลาเราเดินน้ำยานะครับ จะใช้ดูจากด้านในเอานะครับ น้ำยานะครับจะปิ่มๆจากด้านในนะครับ ตามขอบโดยรอบเลยนะครับผม นี่นะครับ เพราะว่าเป็นแผ่นทึบนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีมองแบบนี้เอานะครับ หน่วงเวลาไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้น้ำยาหนืดตัวก่อนนะครับ จึงค่อยหนีบเก็บนะครับผม ไม่งั้นน้ำยาอาจจะทะลักได้นะครับ ดูนะครับ น้ำยาจะปิ่มๆนะครับ ตามขอบนะครับ แล้วก็กิ้งๆไปเลยนะครับ ให้น้ำยาไหลไปโดยรอบเหรียญได้เลยนะครับผม หลังจากประกบฝาหน้าฝาหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมวิธีการแต่งเลนหน้านะครับผม อี พี ถัดไปนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาต่อวิธีการทำเลนนะครับ ผมเป็นเลนวงแหวนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับทำเลนออกมาก่อนนะครับ เป็นทรงกลมนะครับ ด้วยแผ่นอะคริลิกสี่มิลนะครับ ผม อันนี้ผมจะทำวงให้ใหญ่กว่าเหรียญนิดนึงนะครับ ประมาณสองมิลนะครับ จากนั้นนะครับขัดกระดาษทรายแล้วก็นำไปปัดเงานะครับ ให้ขอบข้างดูเงางามยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำแกนรัดเลนนะครับ ผมเลือกใช้แผ่นอะคริลิกสีทองมุกนะครับ ผม วาดนะครับ ให้ชิดขอบวงกลมเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เจาะรูนะครับ ผม แล้วก็เลื่อยด้านในนะครับ โดยการเลื่อยให้ห่างจากเส้นนะครับ ประมาณหนึ่งมิลนะครับ ผม จากนั้นนะครับ ค่อยมาแต่งตะไบให้ได้เส้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีนี้เหมือนการที่เราเข้าแกนกลางพระเลยนะครับ ขัดกระดาษทรายให้เรียบร้อยนะครับ ผมด้านในนะครับ จากนั้นนะครับผม ก็จะมาเตรียมปิ้งแกนนะครับผมเพื่อนำไปรัดกับเลนส์วงแหวนนะครับผมแผ่นอะคริลิกจะขยายตัวขึ้นนะครับทำให้สวมลงไปได้ง่ายกว่าเดิมนะครับผม จากนั้นนะครับนำบล็อกตัวเมียนะครับมาตึงแกนไว้ด้วยนะครับให้เรียบตรงนะครับผม อ่านี่นะครับ เลนส์วงแหวนนะครับเราจะทำให้ ขอบสีทองมุกเนี่ยนะครับเล็กลงอีกนะครับผม หลังจากตึงแกนเสร็จแล้วนะครับผมจะนำไปเจียนะครับ อันนี้เราจะให้ใหญ่หรือจะให้เล็กนะครับตามใจชอบเลยนะครับจากนั้นนะครับก็มาปาดน้ำยาด้านหน้าเลนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กันรั่วนะครับผมหลายๆรอบเลยนะครับจากนั้นก็ค่อยมาแต่ง slope หน้าเลนนะครับผม ขัดกระดาษทรายนะครับด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับผมให้เรียบเนียนเลยนะครับ แล้วค่อยนำไปปัดเงาอีกหนึ่งรอบครับผม นี่นะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าขยายขึ้นนะครับผม โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเรามาต่อคลิปงานเลนขนมชั้นคลิปจบนะครับผมเดินน้ำยาง่ายนะครับงานเลนนะครับเพราะว่าใช้พื้นที่นิดหน่อยในการเติมน้ำยานะครับผมขอให้เราหนีบกิ๊บเสียบใบมีดให้ดีนะครับช่วงนี้ต้องเน้นๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าพื้นที่น้อยๆครับเติมน้ำยาเข้าไปนิดนึงน้ำยาก็จะวิ่งแล้วครับผมใช้แคมตัวเดียวนะครับก็สามารถหนีบได้แล้วนะครับผมแล้วก็มาเตรียมฝาหลังนะครับอันนี้ฝาหลังนะครับเดี๋ยวผมจะเดินแบบแผ่นเต็มเลยนะครับผมนี่แผ่นเต็มนะครับผมใช้เสียบใบมีดเหมือนเดิมนะครับก่อน เติมน้ำยาทุกครั้งนะครับเช็ดฝาให้เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดนะครับทุกขั้นตอนนะครับให้งานออกมาสวยใสนะครับผม จากนั้นนะครับเป่าฝุ่นนะครับออกด้วยลูกลมนะครับทั้งฝาหลังแล้วก็ในชิ้นงานด้วยนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ไปเดินน้ำยาได้เลยครับผม ผมใช้วิธีเสียบสองใบมีดนะครับในการเดินน้ำยานะครับผม หลังจากที่เราเดินน้ำยาเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเจียแต่งนะครับผม แต่งนะครับด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านหน้าด้านหลังนะครับผม ด้านข้างนี้จะเป็นเรียบๆตรงๆนะครับส่วนด้านหน้าด้านหลังนะครับจะทำให้เป็น slope นะครับผม ให้ดูเหมือนเป็นเลนโค้งๆนะครับผมจากนั้นก็มาเก็บงานด้วยตะไบอีกทีนะครับ แต่งด้วยตะไบนะครับจนได้ที่นะครับแล้วก็มาขัดกระดาษทรายนะครับให้เนียนที่สุดเลยนะครับยิ่งขัดกระดาษทรายเนียนครับยิ่งดีนะครับผมเพราะว่าจะทำให้เราปัดเงาออกมานะครับจะทำให้งานนะครับเงางามสวยมากๆเลยนะครับผมอยู่ที่ขั้นตอน ขัดกระดาษทรายนี่แหละครับผม แต่งตะไบให้ได้ทรงก่อนนะครับแล้วก็ไปเก็บด้วยกระดาษทรายอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเก็บกระดาษทรายได้เนียนดีได้ที่แล้วนะครับผม เราก็ไปปัดเงาครับผม นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ